เพื่อนๆ นี่พามาตลาด อัมพวาค่ะ จะพาไปดูหิ่งห้อย จะพาไปเที่ยวนะคะ เพื่อนๆ ดูนะคะ รอบทาง ข้างทางเป็นไง วันนี้เผอิญนะ เผอิญมากเลยที่ว่ามาแล้วได้เจอ มาครั้งแรกเหมือนกันค่ะ นั่งเรือ นี่ นั่งเรือ เราก็ใช้ความปลอดภัยเนาะ นี่ มีชูชีพเรียบร้อยค่ะ นี่นะคะ อ่า เดินทางได้ เย้ เดินทางได้ นี่นะคะ ก็มาถึงก็ไม่ทันได้เดิน <laughs> นั่งเรือคนเลยชิวๆค่ะ
ครับอยากนั่งเรือ
เอ่อ อันนี้ก็คือประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ
โอ้โหถือขวด
ชิวๆอันนั้นเขาเหมา นั่นเหมานะคะ
อ๋ออันนั้นก็เหมา
อืม
ยังต้องรอเต็ม
นี่ค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอ อ่า คนให้เต็มเรือ